สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับมื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงฝูงงัวงามต้องใช้คำว่าฝูงพี่น้องอู้ยผู้น่ะเต็มเดินเลยนะครับของผู้ใดเนาะครับของนี่
บุญทรงบุญกระจ้างจ้ะ
ของแม่บุญทรง
จ้ะ
ครับแม่บุญทรงนะครับมื้อนี้แม่สิเปิดทั้งหมด จักโตนี่
สามโตกับหนึ่งโคมจ้ะ
สามโตกับหนึ่งโคมนะครับมาเริ่มเริ่มจากแม่นี่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบนาะครับเนาะ
จ้าร้อยสี่สิบบวก
ร้อยร้อยสี่สิบนะครับหางเปเลดเฟดครับ เครื่องดำพ่วงหางยาวหอดพื้นเลยพี่น้องอุ้ยสุดยอดครับหางยาวแง่งนะครับแข้งขาใหญ่ เล็บงามเนาะแม่เนาะ
จ้าเล็บงามจ้ะ
ขาบทกบถอนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันบ่าวจูนสงสัยอันนี้ให้หน้าแม่นบ่นี่
ให้นะให้เขาจ้ะ <laughs> ให้เขาก็ให้หยาอันเดียวกัน
<laughs> ให้เขาก็ให้ยาเพราะอันนั้นปลูกเขาแล้ว
อืม แมน
บ่ได้เขามันแห้งมันแล้ง
มันแห้งมันแรงมันมีฝนมันมี
บ่มีฝนก็เลย
ปล่อยให้งัวกินเลย
อัน ปล่อยงัวกินเลย <laughs> โอ้สุดยอด <laughs> นะครับแม่นี่ท้องท้องใดนี่ท้องท้องสาวบ่
<laughs> จ้าท้องสาวท้องแรกนี่แหละอยู่ในท้อง
ท้องสาว แม่นบ่แม่นแม่นพอทศพลนี่แม่นบ่ครับ
แมนจ้าแมนจ้า
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกพอทศพลพี่น้องผสมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกสามที่ผ่านมาครับกำหนดคลอดห้าพฤษภาคมปีหน้านะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้แม่นี่นะครับพอทศพลนะครับ กรกฎาสิงหา เกือบเกือบรอบแล้วตัวนี้
แมน
หรือรอบแล้วผ่าน
รอบครัว
ผ่านรอบแล้วเนาะ
ผ่านรอบแล้วจ้ะ
ผ่านรอบแล้วเปิดไว้เท่าไดครับแม่นี่
เปิดไว้หกสิบเก้าจ้ะ
หกหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือราคาห้องนะครับเนาะ
จ้ะต่อรองได้จ้ะ
ผสมพอทศพลไว้โอ้สุดยอดพี่น้อง ลำตัวยาวครับสีแดงองค์ตรงเลยนะครับ อ่าเรื่องกระชับเดี๋ยวบ่าวจูนผ้าเบิงไต่ทองนิดนึงนะครับ นมซีเต่านะแม่เนาะ
จ้ะ
ขาบทกบถอนนะครับ งามครับแม่นี่ถือว่าเป็นแม่บอกได้นะครับไผหางัวเป็นตะฮักเป็นตะฮักแล้วก็ราคาบ่แพงหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ราคาจับต้องได้ครับแม่นี่ก็ถือว่าใส่ได้นะครับคลิปหูดำออกโบดหูเสมอปากเนาะแม่เนาะ
เสมอปากจ้ะ
เสมอปากนะครับอ่าเพิ่นดึงมาเรียบร้อยแล้วสำหรับแม่นี่หกหมื่น
เก้าพัน
เก้าพัน บาทนี่คือแม่ที่หนึ่ง
จ้ะ
อ่าฮอบไปแม่ที่สองครับบานแม่ได้ครับบานนี้
แม่ที่สองแม่ผุนจ้ะ
แม่ใกล้ๆพุ่นบ่
จ้ะ
โอ้แม่นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
ได้ลูกตัวที่สองในท้องจ้ะ
ตัวที่สองในท้องตัวแรกเป็นลูกตัวไหนลูกตัวแรกอยู่ไส
ตัวแรกเพิ่น
บ่ได้เอามานำ
จ้ะบ่ได้มานำจ้ะ
โอ้ เอาแดดออกได้พี่น้องบ้านนี้ <laughs> เบิ่งที่ละโอ้ยเป็นแต่นั่นเสียดายเขาแห้งพี่น้อง น้ำบ่มาเนาะแม่เนาะ
น้ำบ่มาจ้ะ
น้ำบ่มาก็เลย ได้ให้เป็นนั่นมองลามให้งัวนะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อย
จ้ะ
ร้อยห้าสิบถึงบ่
ร้อยสี่สิบห้าบวกจ้ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกแม่สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
แม่สูงร้อยห้าสิบอ่างัวประมาณร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง หนังหนาครับหนังหนาข้อสร้างงามนะครับ เล็บงามนะแม่เนาะเล็บงามขาบ่ทกบ่ถอนแม่นบ่
เรียบงามจ้ะ จ้ะ รับประกันจ้ะ
รับประกัน อ่าลูกลูกสาม หรือลูกสอง
ลูกสองอย่างในท้อง
ลูกสองในท้องนะครับนมเพิ่นงามงามพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนผ้าเบิงนะครับ
จ้ะ
ผ่านการใส่งานมาแล้ว
อืม
<laughs> นมเต่างามนะครับพี่น้องโค่นหางกลมเครื่องดำนะแม่เนาะ
จ้ะ
เครื่องดำคลิปหูดำออกโบดครับ ลูกสองคือลูกนี่เนาะ
จ้ะ
เอส เค ห้าสามห้ากระทิงแดงพี่น้อง ผสมเมื่อสี่มกราที่ผ่านมาครับกำหนดคลอด
คลอดตุลานี่จ้ะ
ฮะ
คลอดตุลานี่
หอดตุลา
คลอด
กันยาตุลาเอ้ากลางเดือนตุลาตัวนี้
แมนอีกสิงหากัน
หกเดือนแล้วแม่หมดเจ็ดเดือนแล้ว
อีกสองเดือนอีกสองเดือนก็คลอดละ
อ่าท้องเจ็ดเดือนแล้ว
จ้ะ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องพอกระทิงแดงอู้สุดยอดเลยครับ สิได้กินน้องไว้ไว้นี่พี่น้องแข้งขาเพิ่นถือว่าสมส่วนกับงัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โค่นหางกลมแล้วก็ข้อสร้างงามพี่น้องเรื่องบักพร้าวใหญ่หนา หนาเอิกกว้างพี่น้องมึงที่ล่ะท่ายืนเพิ่นเพิ่นมีเลือดบามันแล้วเนาะแม่แบบนี้
แมนแมน
ครับหูงามพี่น้องมึงที่ล่ะคลิปหูดำออกโบดเปิดไว้เท่าไดครับแม่เนี่ย
ตัวนี้ไว้เจ็ดสิบเก้าจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคาห้อง
จ้ะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อได้หลายพร้อม
ได้หลายพร้อม
<laughs> อ่าตามสูตรคำสั่งบอครับพี่น้องเปิดแพงขายถึกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เปิดแพงขายถึกแม่นี่ อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง หลังนอนเลยเลยพี่น้องหลังเปนะครับขวัญอยู่หมองอ่ากลางห่ม นั่งทับ <laughs> นั่งทับมันละถ้าผู้ใดด่าไงก็สุดด่าพอดี <laughs>
อืม
ถ้าเลยก็คือราคาเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ด เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคาห้องนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่ะไปเบิ่งแม่ที่สามบาทนี่แม่ใดบาทเนี่ย อ๋อแม่นี่นะครับ อู้สร้างได้นั่นพี่น้อง โอ้ย เพิ่นลามไว้กลางให้หน้านะครับ แม่นี่นะครับสูงเตินเถินเลยพี่น้อง
ทรัพย์สิน
ซื้อน้องยังเกาะ
ทรัพย์สิน
น้องทรัพย์สิน
จ้ะ
โอ้ดึงดึงดึงลงมาขันพี่เดี๋ยวบ่ครับเดี๋ยวบ่าวจูนใส่พี่ให้น้องเบิ้ง
อ่ะ
น้องทรัพย์สิน
สินสินนะ
อ้าบ่อยากออกจากโฮมมาเนี่ย อ่าบ่ไปนั่งครับบ่ไปนั่งครับเพิ่นบ่อยากออกโอ้ยเบิ่งตีละพี่น้องน้องทรัพย์สินนะครับ อันเห็นขาวๆมนๆบ่ยังได้พี่น้องเพิ่นนอนขี้ดิน <laughs>
เลนขี้ดิน
น้องทรัพย์สินนะครับแบนี่ครับอุ้ย สูงแห้งพี่น้องท้ายนาสิสูงประมาณ เกือบเกือบร้อย ร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
ร้อยห้าสิบห้าบวกจ้ะ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ร้อยหกสิบพุ่นละ
แม่นคุณแม่สูงร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเตี้ยก็ง่วนิดนึง
อืม
อาจสิประมาณร้อยห้าสิบห้าเนาะ
จ้ะ
แม่นี่โค่นหางใหญ่พี่น้องมองที่ล่ะไปเครื่องดำครับพ่วงหางยาวหอดพื้นพอดีพอดีใหญ่พร้อมนะพ่วงหางเนาะ
จ้ะ
นมซีเต่านะครับ สีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องน่าสิมีเลือดบราห์มัน กระทบมาพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะเชื่องพร้อม
เชื่องพร้อมนะครับ
หูจักความปัญญัง
เอออันเห็นขาวๆว่าแม่นนั่นอายไลเนอร์ได้พี่น้อง
อืม
ดิน <laughs> ดุดดินเหรียญวังหันนี่ดุยดุยดุยอยู่ข้อสร้างงามครับ
จ้ะ
หน้าขากว้างแข้งขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
เล็บงามพี่น้องอู้ยสุดยอดเลยครับแม่นี่ แม่นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวที่สองจ้ะในท้อง
ลูกลูกตัวที่สองในท้องพ่อนี่เนาะ
จ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่งแมนบอ
แม่นจ้ะ
ครับมีใบมีหลอดโอ้ยหินกินขา <laughs> นะครับผสมไว้เมื่ออ่าสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งที่ผ่านมา
จ้ะ
กตีเป็นเดือนสองหลดเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เดือนแปด ท้องหกเดือนแล้ว
แม่นจ้ะ
ประกันท้อง
ประกันท้องประกันทกถอนเบิดจ้ะ
ประกันท้องนะครับพี่น้องประกันตัวผู้ตัวแม่บ่นี่
ประกันอยู่
<laughs> ประกันว่าเป็นตัวผู้ก่อนเออเนาะแม่นบ่ ประกันเป็นตัวผู้ก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
เออส่วนเป็นตัวเมียคือเป็นกำไรของลูกค้า
แม่นจ้ะ
<laughs> โอ้ยเบิ่งท่ายืนที่พี่น้องงามแห้งครับเจินเทินเลยบุญนะเอ้ยสูงใหญ่ครับพี่น้องเปิดราคาไปซำใดแม่แม่เนี่ย
แสนแปดจ้ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
จ้ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ บ่าวจูนตกใจ <laughs> นี่บุญยังได้นี่ข้างๆนี่แอบมาจังไดมาเห็นกัน <laughs> หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทราคาห้องเป็นลูกกระทบนะครับพี่น้องมีมีเสือลูกกระทบแล้วก็เป็นบามันเลือดสูงนะครับ ผิวหนังดีนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะหนังหนา
หนังดีหนังหนาข้อสร้างงามครับโอ้สุดยอดเลยแม่นี่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทราคาห้อง อ้าวบานแม่ได้บานนี่
นี่แม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูกนะครับเนาะ มาเบิ่งลูกก่อนพี่น้อง ลูกนี่ท้ายสูงประมาณร้อยยี่สิบได้บ่
ร้อยยี่สิบจ้ะ
ประมาณร้อยยี่สิบนะครับจักเดือนละแม่ลูกเพิ่น
ได้อัน สี่เดือนกว่าจ้ะ
สี่เดือนกว่าใบนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ลูกพอหมดเอกพี่น้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
จ้ะ
ถ้าตามกำหนดคลอดก็คืออ่าเดือน ธันวา
เดือนธันวา
เดือนธันวากระเซ็งมา
พ้นพ้นคลอด
ฮะ
พ้นคลอดธันวามั้งหัน
คลอดธันวากระเซ็งมางัว
อัน
แปดเดือน
เจ็ดเจ็ดเดือนหรือเปล่า
เจ็ดแปดเดือนแล้วได้เดือนนี้เดือนแปดแล้วเจ็ดเดือนเต็ม
แม่นบ่ อืม
เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เงือเจ็ดเดือนเต็มพี่น้อง ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกครับตัวแม่เนาะครับเนาะ
ตัวแม่ตัวแม่
ท้ายสูงประมาณร้อยยี่สิบพี่น้อง
ร้อยยี่สิบ
งามนะครับข้อสร้างงามคลิปหูดำออกโบสนะครับแข้งขางามพี่น้องแข้งขาถือว่าขอขาดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขาใหญ่เรื่องกระชับนะครับเดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่นนิดนึง งัวหันนี่เต็มบันไดเนาะแม่เนาะ งัวบ่เต็มบันไดนะครับอ่า งุ่มสีเต่าโอ้พอดีเปิดให้เบิ่งพอดี <laughs> พ่วงหางงามนะครับนี่คือลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกงวดเจ็ดเดือนนะครับเนาะ ขวัญอยู่ มองกลางห่มพอดีพี่น้องโอ้สุดยอดครับลูก ซี วาย ตัวนี้แม่เพิ่นตัวใดบานนี่
ตัวนี้จ้ะแม่
แม่เพิ่นตัวนั้นอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นตัวนี้นะครับเนาะ
จ้ะ
อ่านี่คือแม่เพิ่นพี่น้องท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบ นะครับประมาณร้อยสี่สิบแต่ว่าเอกลักษณ์ของแม่นี่คือลำโตยาวเนาะครับเนาะ
ยาวจ้ะยาวแดง
แข้งขาใหญ่โอ้ยาวปานรถไฟเลยพี่น้องแดงจึงคืงเลยแม่นี่นะครับเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วเนี่ย
อยู่ในท้องตัวที่สามจ้ะ
อืมอยู่ที่ท้องตัวที่สามตัวนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ผสมในเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
สิงหากันยา
กรกฎาสิงหาสอง
สองเดือนกว่า
สองอ่าสองรอบ
สองรอบพอดี
สองรอบพอดีนะครับผ่าน
จ้ะ
ผ่านแล้วแม่นบ่
จ้ะพันละ
ผ่านแล้วนะครับลูกที่
ลูกที่สาม
ลูกที่สามในท้องนะครับ
จ้ะ
นมซีนะครับแข้งขาคอขาใหญ่พี่น้องเล็บงามนะครับ พ่วงหางยาวเกิดหอบพื้นนะครับ อ่าพ่วงหางออกเป็นสีมนๆบ่มีหยังได้พี่น้องขี่ <laughs> นอนทับขี่ <laughs> อ่าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังโอ้ยเพิ่นอยากให้เห็นสีนะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนมาถ่ายให้เห็นสีบานนี่ โอ้ยสีแดงแบบแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องแดงซ้ำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่นนิดนึงครับ โคนหางกลมเครื่องดำเปิดไปเท่าไดครับโคมนี่
แสนเอ็ดจ้ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ราคาห้อง
จ้ะ
อ่าถ้าพี่น้องอยากได้ตะลูกแยกบ่
บ่บ่แยกจ้ะ
บ่แยกเนาะครับเนาะ
จ้ะมันท่านได้ใหญ่ปานใด
ท่านใหญ่ๆอ่างัวเพิ่งเจ็ดเดือนก็เลยบ่อยากไอ้บ่อยากแยกเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ามีลูกที่สามในท้อง เนาะ
จ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
จ้ะ
ผ่าสองเดือนเออสองรอบแล้วผ่านไปสองรอบแล้วบ้านถ้าพี่น้องสนใจงัวชุดนี้โทรหาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดแปดจ้ะ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
สามแปดสองจ้ะ
ครับขอสายไผหนอ
บุญทรงรถจ้ะ
ขอสายบุญทรงนะครับ
จ้ะ
พิกัดบ้านคำสังบอ
แม่นจ้ะตำบลน้ำปีกจ้ะ
นะครับ ตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนก็ขอบคุณคุณแม่บุญทรงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงามๆชุดนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
จ้ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ให้บ่าวจูนไม่แห้งหาเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ